วิสาขบูชาตอน รูปกายสูญสิ้น ธรรมกายไม่สูญ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราตถาคต จักเตือนท่านทั้งหลายให้รู้ว่า สังขารทั้งหลาย มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลาย จงยังกิจทั้งปวง อันเป็นประโยชน์ตน และประโยชน์ผู้อื่น ให้บริบูรณ์ด้วยความไม่ประมาทเถิด นี่เป็นพระดำรัสสุดท้ายของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ทรงรวบรวมพระโอวาททั้งปวง ที่ได้ประทานมาตลอด 45 พรรษานั้น ลงในความไม่ประมาท ประทานแด่ภิกษุสงฆ์พุทธบริษัท ก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพาน สืบเนื่องจากเมื่อพระบรมโพธิสัตว์ ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว พญามาร ได้เข้ามาทูลอาราธนา ให้พระองค์ดับขันธปรินิพพาน คือไม่ยอมให้พระองค์ ได้ทำหน้าที่โปรดเวไนยสัตว์ แต่พระพุทธองค์ผู้ทรงเปี่ยมด้วยมหากรุณาธิคุณ ได้ตรัสว่า ดูก่อนมารผู้ใจบาป ตราบใดสาวกทั้งหลายของตถาคต เป็นพหูสูตร ทรงจำไว้ได้ซึ่งพระธรรมวินัย ศึกษา และปฏิบัติ สืบต่อกันไป แสดงหลักธรรมคำสอนโปรดเวไนยสัตว์ ให้หลุดพ้น สำเร็จมรรคผลนิพพานได้ ยังศาสนาให้แผ่ไพศาลไป ทั่วสารทิศแล้ว ตราบนั้น ตถาคต จะรับอาราธนาท่านเข้าสู่ปรินิพพาน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา พญาวสวัตตีมาร พยายามติดตาม คอยหาโอกาส ตลอดระยะเวลา 45 พรรษา เมื่อประสบโอกาส จึงเข้าไปกราบทูลให้เข้าสู่ปรินิพพานอีก ซึ่งในครั้งนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสตอบว่า ดูก่อนมารผู้ใจบาป ท่านอย่าได้ทุกข์โทมนัสไปเลย อีกไม่ช้าแล้ว ตถาคตก็จะปรินิพพาน นับจากนี้ล่วงไปอีก3 เดือนเท่านั้น ตถาคตก็จะเข้าสู่ปรินิพพาน ลำดับนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงกำหนดปลงพระชนมายุสังขาร ในวันมาฆปุรณมี ณ ปาวาลเจดีย์ว่า นับแต่นี้ไปอีก3 เดือน ตถาคต จักดับขันธ์เข้าสู่นิพพาน เมื่อพระบรมครู กำหนดปลงอายุสังขารดังนั้น ได้บังเกิดเหตุมหัศจรรย์ บันดาลให้แผ่นดินหวั่นไหว พระอานนทเถระเกิดความสงสัย จึงเข้าไปกราบทูลถาม เหตุแห่งแผ่นดินไหวนั้น พระพุทธองค์ตรัสกับพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ บัดนี้ตถาคต รับนิมนต์จากพญาวสวัตตีมาร ให้ดับขันธปรินิพพาน และปลงอายุสังขารแล้ว จากนี้ไปอีก3 เดือน ก็จะปรินิพพาน เพราะฉะนั้น แผ่นดินจึงไหว พระอานนท์ กราบทูลวิงวอน ขอให้พระพุทธองค์ ทรงพระชนอยู่ต่อไปอีกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้า ได้ฟังพระองค์ตรัสว่า อิทธิบาทสี่ ผู้ใดเจริญจนชำนาญดีแล้ว ถ้าปรารถนาจะมีชีวิตยืนยาว ตลอดกัปหนึ่ง หรือมากกว่านั้น ก็ย่อมกระทำได้ อิทธิบาทสี่นั้น พระองค์เจริญแคล่วคล่องชำนาญแล้ว พระองค์ก็สามารถจะดำรงพระชนอยู่ ตลอดกัปหนึ่งหรือมากกว่าได้ เพื่อเป็นการอนุเคราะห์ชาวโลก และเพื่อความสุขแก่เทพยดาและมนุษย์ทั้งหลาย ข้าพระองค์เห็นดังนี้ จึงกราบทูลวิงวอนพระเจ้าค่ะ ดูก่อนอานนท์ ตถาคตทำนิมิตโอภาส ให้เธอดูอย่างชัดแจ้ง ถึง16 ครั้ง เพื่อให้เธออาราธนาให้ตถาคต ดำรงพระชนอยู่ แต่เธอก็ไม่รู้ในนิมิตนั้น และไม่ได้อาราธนาวิงวอนตถาคต ถ้าเธอทูลวิงวอนแล้ว ตถาคตก็จะห้ามเพียง2 ครั้ง ในครั้งที่3ตถาคตก็จะรับคำอาราธนานั้น เพราะเธอไม่วิงวอนเสียแต่แรก จึงเป็นความบกพร่องของเธอเอง พระบรมศาสดา ได้ตรัสเล่าเรื่องนิมิตโอภาส ที่ทรงแสดงให้พระอานนท์ดูถึง16 ครั้ง แต่เนื่องจากท่านพระอานนท์ ถูกพญามารบดบังท่าธรรมเห็นจำคิดรู้เอาไว้ ทำให้ท่านลืมอาราธนาไปเสียสนิท อย่างไรก็ตาม พระพุทธองค์ทรงยกใจท่านพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ สังขารทั้งหลายมีความไม่เที่ยงเป็นธรรมดา มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนไปในท่ามกลาง และดับสูญสลายไปในที่สุด การระงับดับเสียซึ่งชาติและมรณะ คือพระปรินิพพานนั้น เป็นเอกันตบรมสุข อันหาสิ่งอื่นจะเสมอเหมือนมิได้ ข่าวการปลงอายุสังขาร ได้แพร่กระจายไปในหมู่ภิกษุสงฆ์ และลือกระฉ่อนไป ถึงเหล่าพุทธบริษัท ผู้ที่เป็นปุถุชนอยู่ ครั้นได้สดับแล้ว ก็ตกใจเสียใจ ร้องไห้ เพราะไม่อยากให้พระพุทธองค์ ผู้เป็นที่พึ่งของสัตว์โลก จากไปเร็วนัก ส่วนพระอริยเจ้าทั้งหลาย ต่างก็เกิดธรรมสังเวชว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ แม้แต่สังขารของพระบรมศาสดา ยังต้องแตกสลายไปในที่สุด ภายใน3 เดือนก่อนการเสด็จดับขันธปรินิพพานนั้น พระพุทธองค์ทรงบำเพ็ญพุทธกิจ ต่อปัญหาแก่เหล่าพุทธบริษัท ทั้งมนุษย์และเทวดา ที่ทยอยมาเข้าเฝ้า จนคลายความสงสัย ทรงสะสางเรื่องราวทุกอย่าง เพื่อให้พระพุทธศาสนา ปักหลักมั่น เป็นหลักชัยของมนุษยชาติ ตราบนานเท่านาน พระพุทธองค์ จึงทรงให้โอกาส แก่สงฆ์ทั้งปวงที่ประชุมกัน ได้ทูลถามข้อข้องใจสงสัยต่างๆ แต่ก็มิได้มีภิกษุรูปใดกราบทูลถาม พระอานนท์จึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุแม้เพียงรูปหนึ่ง ที่มีความสงสัยในพระรัตนตรัย ในมรรค และปฏิปทา ไม่มีเลย ข้อนี้ นับเป็นสิ่งอัศจรรย์อย่างยิ่ง เมื่อพระผู้มีพระภาค ทรงเห็นว่า เหล่าพระสาวก ไม่มีใครสงสัยในธรรมวินัยของพระองค์แล้ว จึงได้ประทานปัจฉิมโอวาทเป็นอมตะวาจาว่า ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราผู้ตถาคต จักเตือนเธอทั้งหลายให้รู้ว่า สังขารทั้งหลาย มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลาย จงยังกิจทั้งปวง อันเป็นประโยชน์ตน และประโยชน์ผู้อื่น ให้บริบูรณ์ด้วยความไม่ประมาทเถิด เมื่อพระบรมศาสดาประทานปัจฉิมโอวาท อันเป็นอมตะวาจาเสร็จสิ้นแล้ว ต่อจากนั้น พระองค์ก็เสด็จดับขันธปรินิพพาน ในยามสุดท้ายแห่งคืนพระจันทร์เต็มดวง ของวันวิสาขปุรณมี ดิถีเพ็ญเดือนหก ณ เมืองกุสินารา เมื่อพระชนมายุได้80 พรรษา ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ความตายนั้น เป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนหลีกหนีไม่ได้ แม้แต่บรมครูของพวกเรา ก็ยังต้องเสด็จดับขันธปรินิพพาน ไม่มีใครสามารถล่วงพ้นจากความตายไปได้ แต่ทว่าก่อนตายนั้น ใครได้ใช้สังขารร่างกายที่มีอยู่ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งต่อตนเองและมนุษยชาติ เฉกดังเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้นได้ตรัสรู้แล้วตลอด 45 พรรษา แห่งการเผยแผ่พุทธธรรม ปักหลักพระพุทธศาสนาให้มั่นคง เป็นแสงสว่างให้แก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย จนวาระสุดท้าย นับเป็นบุญญาลาภอันประเสริฐของพวกเราทั้งหลาย ที่ได้มาอยู่ในยุคสมัยที่พระพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจริญรุ่งเรืองอยู่ พวกเราจึงควรมาเจริญพุทธานุสติ ปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกายภายใน เนื่องในวันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันสว่างที่สุดของโลกและจักรวาล